วันนี้ภารกิจการปกป้องอัลอักศอพี่น้องอย่าฟังคณาจารย์พูดโดยเด็ดขาด อย่าฟังผมพูดและอย่าฟังใครพูด วันนี้ผู้ที่จะกำหนดว่าบอกว่าใครคือเป็นหน้าที่ อามานะห์ต้องปกป้องมัสยิดอัลอักศอ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ professional ไม่ใช่ด็อกเตอร์และไม่ใช่เชคที่ไหน ผู้ที่บอกชัดเจนว่าภาระหน้าที่การปกป้องมัสยิดอัลอักศอ มันคืออามานะห์ของคนที่มีชะฮาดะตัยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทุกคน ใครเป็นคนพูดพี่น้อง นั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ซุบฮานัลลซีอัสราบิอับดีไลลัมมินัลมัสยิดิลฮารอม อิลัลมัสยิดิลอักศอ ซอฮิรอายะห์อัลลอฮ์ไม่ได้บอกท่านต้องปกป้องมัสยิดอักศอ ซอฮิรอายะห์อัลลอฮ์ไม่ได้เรียกร้องท่านต้องมาปกป้องแผ่นดินมัสยิดอัลอักศอนี้ แต่ว่าอัลลอฮ์ใช้คำว่าอัลมัสยิด เมื่อใช้คำว่ามัสยิดยะฮูดและนอสรอไม่มีข้ออ้างใดๆและไม่มีสิทธิใดๆจะอ้างว่าเป็นของพวกมันสองตัวโดยเด็ดขาด ชัดเจนเป็นการประกาศจากพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินว่าอัลมัสยิดุลอักศอเป็นสิทธิของอุมมะฮ์อิสลามตั้งแต่วันนั้นจนกิยามะห์ ดังนั้นแล้วพี่น้องถึงวันนี้ประชาชาติอิสลามจะไม่ลุกขึ้นช่วย ถึงอาหรับทั้งหมดจะญาติดีกับยะฮูด ถึงมุสลิมทั้งหมดจะปฏิเสธการช่วยเหลืออัลลอฮ์ก็ไม่ง้อบ่าวของพระองค์ ถึงแม้วันนี้เราจะไม่ยุกลุกขึ้นยืนสู้ต่อสู้กับยะฮูดพี่น้องนบียืนยันลาตะซาลุฏออิฟะตุมินอุมมะตีอะลัลฮัก ซอฮิรีน จะมีกลุ่มหนึ่งประชาชาติหนึ่งของฉันชัดเจนอยู่บนสัจธรรมอิบนุฮะญัรนะครับพี่น้องได้กล่าวเอาไว้วัลมุรอดุบิลลซีนะยะกูนูนฟีบัยติลมักดิส ชัดเจนพี่น้องกลุ่มที่ยืนหยัดสัจธรรมที่นบีพูดอุลามะอธิบายอาจารย์มัสลันพูดไปแล้วเมื่อกี้พี่น้องในหะดีษมันหุมยารอซูลลอฮ์ใครกันยารอซูลลอฮ์ กลุ่มชนที่ยืนหยัดต่อสู้และยืนหยัดบนสัจธรรมเขาเหล่านั้นอยู่บนแผ่นดินบัยตุลมักดิสอินชาอัลลอฮ์ ซอลาฮุดดีนพี่น้องไม่แปลกทำให้คนอย่างนี้อัลลอฮ์ให้เขามีอำนาจแล้วให้มีความน่าเกรงขาม เขาพูดครั้งหนึ่งพี่น้อง เขาบอกวัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์อินนีละอัสตะอีมินัลลอฮ์ฉันอายอัลลอฮ์เหลือเกิน ฉันอายอัลลอฮ์เหลือเกินอันอับตะซิมในการที่ฉันจะหัวเราะ ในการที่ฉันจะยิ้มในการที่ฉันจะสนุกสนาน วะฮุนากะอิควานียุกซะลูนในขณะที่พี่น้องของฉันอยู่ณตรงนั้นถูกฆ่ารายวัน ซอลาฮุดดีนหัวเราะไม่ออกในขณะที่วันนี้เราหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ซอลาฮุดดีนยิ้มไม่ได้ในขณะที่วันนี้เรามีความสุขทุกอย่าง ซอลาฮุดดีนก้มสุญูดทุกครั้งเวลาได้ยินมุซีบะห์ประสบกับประชาชาติอิสลาม ซอลาฮุดดีนอยู่ประหนึ่งว่าคนที่ตายคือพ่อของเขา คนที่นอนตายคือแม่ของเขาเขาคิดตลอดทำยังไงพี่น้องให้อิสลามกลับมายิ่งใหญ่ไม่แปลกพี่น้องอัลลอฮ์จึงให้ชัยชนะอยู่ภายใต้การปกครองของซอลาฮุดดีนอัลอายูบี วันนี้จึงขอเรียกร้องบรรดาชะบาบเยาวชนทั้งหลายพี่น้องจงกลับมาสู่อิสลามที่เข้มแข็งแล้วเมื่อใดอิสลามที่เข้มแข็งมันจะขยายไปทั่วโลกอินชาอัลลอฮ์ เมื่อใดเรายืนหยัดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะช่วยเราเหมือนกับที่พระองค์ช่วยซอฮาบะห์ไม่มีใครคิดพี่น้องอุมัรอัลฟารูค อุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์อดีตคนที่เคยคิดฆ่านบีด้วยซ้ำไม่มีใครคิดคนเกเรอย่างอุมัรบินค็อฏฏอบในอดีต ไม่มีใครคิดว่าคนแบบนี้พี่น้อง คนที่คิดเขาเรียกว่าแทบจะไม่มีดีเลยก่อนรับอิสลามแต่อัลลอฮ์เอาคนประเภทนี้พี่น้องคนลักษณะแบบอุมัรบินค็อฏฏอบพิชิตอิสลามแล้วเอาชัยชนะเอาบัยตุลมักดิสมัสยิดอัลอักศอกลับสู่อ้อมอกอิสลามได้ ทั่วโลก ไม่แปลกวันนี้จึงให้กำลังใจบรรดาชะบาบเยาวชนที่ยังหลงทางพี่น้อง วันนี้เราถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะ ถึงเวลาต้องอิสลามแล้วถ้าวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนชัยชนะจะยังไม่ปรากฏวันไหนที่เราเปลี่ยนมาอยู่ในทางของอัลลอฮ์นั่นคือการภารกิจอันแรกในการปกป้องมัสยิดอัลอักศอ วันนี้พี่น้องให้สตางค์แล้วพี่น้องนี่คือก้าวหนึ่งในการขึ้น อีกอย่างที่สำคัญท่านต้องอิสลามตัวท่านเองท่านต้องเปลี่ยนแปลงตัวท่านเองคนไม่ละหมาดจงละหมาดซะคนไม่ไปมัสยิดจงไปมัสยิดถ้าเขาถามท่านทำไมมึงขยันมามัสยิดเดี๋ยวนี้บอกนี่ฉันกำลังทำภารกิจกู้มัสยิดอัลอักศอ ถ้าวันนี้เขาถามท่านทำไมจึงเปลี่ยนตัวเองนะทำไมจึงอิสลามตัวเองนี่คือภารกิจแรกก่อนที่จะเห็นว่าพี่น้องของเรากำลังต่อสู้ที่บัยตุลมักดิสยังไม่พอที่เราจะเห็นว่าพวกเขาต่อสู้วันหนึ่งข้างหน้าขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบันทึกพวกเราและส่งเราไปยังอัลอักศอเหมือนที่พระองค์ส่งอาบาบิลไปปกป้องแผ่นดินฮารอมด้วยยาอัลลอฮ์ เหมือนที่พระองค์ส่งอาบาบิลไปเคลื่องบรรดาผู้ที่ต้องการทำลายกะบะห์ขอพระองค์ส่งเราไปปกป้องอัลอักศออย่าได้แพ้อาบาบิล อินชาอัลลอฮ์ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ วันนี้บรรดายะฮูดมีอำนาจเขาเรียกแสดงศักยภาพนบีพูดในหะดีษลาตะชัดตุริฮาลอย่าแบกสัมภาระอะไรต่างๆไปพี่น้องที่นบีสนับสนุน อักซอฮารอมและก็นมัสยิดนบาวี วันนี้สองมัสยิดเราไปวันนี้มีพี่น้องที่ไปมัสยิดอัลอักศออินชาอัลลอฮ์เราจะไม่ขอเข้าไปในมัสยิดอัลอักศอผมนะครับส่วนตัว ใครไปเราไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาพี่น้องวันนี้ที่ไม่อยากไปเพราะอะไรเพราะเราไม่ต้องการเข้าอัลอักศอด้วยการขออนุญาตลูกของหมูสุกรพวกนั้น เราไม่ต้องการเข้ามัสยิดอัลอักศอแล้วก้มหัวให้กับยะฮูดราวกับมันเป็นเจ้าของ ถ้าเราเข้ามัสยิดอัลอักศอไม่ได้ในชีวิตนี้อย่างมีเกียรติเราก็จะไม่ขอก้าวเข้าไปในมัสยิดอักศอโดยก้มหัวยะฮูดโดยเด็ดขาดอินชาอัลลอฮ์ วันนี้พี่น้องเคยตระหนักไหม ประชาชาติอิสลามวันนี้มีตั้งเยอะโลกอาหรับตั้งมากทำไมเราไม่ชนะ ทำไมการปกป้องอัลอักศอเราทำไม่ได้ ชัดเจนพี่น้อง ขอสาบานต่ออัลลอฮ์วัลลอฮิสามครั้งยาอัลลอฮ์อาหรับจะไม่มีวันชนะยะฮูด ผมพูดวันนี้ผมตายวันนี้ก็รับวันนี้ อาหรับทั้งกี่ประเทศจะไม่ชนะยะฮูดตราบใดถ้าอาหรับไม่ทำตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้บรรดายะฮูดเวลาเขาต่อสู้กับกองทัพอิสลามพี่น้องเขามั่นใจเขายาเกณฑ์ในศักยภาพอาวุธของเขาแต่ประชาชาติอิสลามเมื่อทำการญิฮาดสิ่งเดียวที่เขาตะวักกันยาเกณฑ์แล้วมั่นใจนั่นคือนุสเราะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ผมกล้าท้าพี่น้อง ถึงแม้ยะฮูดจะมีนิวเคลียร์แต่ด้วยกับอัสบาบนุสเราะห์จากอัลลอฮ์ตะอาลาเราสามารถจะชนะพวกมันได้แม้กระทั่งธนูดอกเดียว เราจะสามารถขับไล่ยะฮูดออกได้แม้กระทั่งคันธนูสามคันเท่านั้นขออย่างเดียวพี่น้องจงเดินหยัดแล้วยืนหยัดตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา